ทหารแห่งกองทัพไทย นักรบสีน้ำเงิน หนึ่งหนึ่งนำหน้าหน่วยพัฒนาการ
ผมพันเอกเอกนัยจุลบลผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 ครับ
พร้อมยอม
วันนี้รู้สึก
กันภักดีไม่
ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นเกียรติในการส่งมอบแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2567
ชายหนึ่งพาก้าวเดินเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เปรียบเรือโดยสารคืองานของนพคพาพ้นยากจนใจท้อสู่ฝั่งพอเพียงสร้างสรรค์ เพื่อความมั่นคงดำรงชีพโดยสุขสันต์ฝ่าคลื่นทุกไปด้วยกันเทิดองค์ราชัน
ประโยชน์ได้ไหมครับ
สุขใจ
ดูแลกันให้ดีนะ ก็ตรงนี้นี่เส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางหลักไปไหนยังไงครับ
ที่เรา
ขอบคุณครับคุณลุงครับ
ครับ
ความสุขปีใหม่นะครับ คุณลุงครับ
ชาติศาสตร์กษัตริย์
ครับเป็นไงครับ ถนนได้ถนนใหม่แล้วเป็น
เป็นของขวัญปีใหม่จากผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับ
จ้า
คุณลาย
หน่วยทหารพัฒนา
อู้อยู่วัฒนาจ้ะ
ฮะ
โอ้
เหรอ
70 ไร่ก็ทำคนเดียวเสร็จแล้ว
จริงเหรอแล้วก็เรามอบอะไรให้มั่งเนี่ย โอ้นี่ขุดแป๊บเดียวมี ตาน้ำพอดีใช่ไหม
ครับเดี๋ยวบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามครับ ภาพครับ
โดยผมหน่วยพนักงานเคลื่อนที่ 12 เนี่ย ได้มามอบของขวัญปีใหม่ให้กับ ประชาชนในพื้นที่ตำบลเป้าหมายที่หน่วยทำงาน
เปรียบเรือโดยสารคืองานของนพคพาพ้นยากจนใจท้อ
คุณอาเล่าให้ฟังคุณครูด้วยคุณ
สรร
งานเคลื่อนที่ 12 เป็นตัวแทนของกองบัญชาการกองทัพไทยมามอบอาคารน้ำดื่มระบบน้ำดื่มเนี่ยทำน้ำเย็นได้กรอกถัง 20 ลิตรเลย ของกองบัญชาการกองทัพไทยมอบของขวัญปีใหม่ให้กับ โรงเรียนในพื้นที่ที่หน่วยมาทำงาน ปีนี้หน่วยมาทำงานในตำบลโนนหมกนุ่นครับ ก็มีทั้งอะไรขุดลอกคูคลองมีทั้งทำถนน แล้วก็มีระบบอาคารบริการน้ำดื่มด้วย ก็ให้น้องๆได้ใช้ดื่มกินกันนะลูกนะใครไหนใครได้ลองกินแล้วบ้างยกมือ
ยกมือขึ้น ทุกคนแล้วค่ะ
จริงเปล่าเนี่ย
เอาทุกคนนะคะ
แล้วมันกินได้จริงไหม
กินนะ
นะเป็นน้ำเย็นด้วยใช่ไหมโอ้โหไม่ต้องใช้น้ำแข็งเลย
ค่ะ
ใช้ประโยชน์ให้ดีนะลูกนะ แล้วให้คุณลุงนายท่านนายกคอยดูแลระบบอะไรเนาะ
ค่ะ
ครับครับมันจะมี ใช่
ได้ค่ะ
มันจะมีเบอร์โทรมีอะไรต่างๆติดอยู่นะจ๊ะ
ค่ะ
ดูแลรักษากันให้ดีนะลูกนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ